สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของ Kruae ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับ Kruae ในวันพฤหัสบดีที่ 2 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆมาเจอกับ Kruae ในวิชาสังคมศึกษานั่นเองนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนต่อจากคลิปในสัปดาห์ก่อนนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องสิ่งของเครื่องใช้และบริการนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Kruae ก็มีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกันนะคะ เด็กพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมคลิปวิดีโอจาก Kruae ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ เคยไปซื้อของที่ในตลาดกับคุณพ่อคุณแม่ไหมครับ รู้ไหมเอ่ยว่าของที่พ่อค้าแม่ค้าขายกันนั้น เราเรียกว่าอะไร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นครับ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆทุกคนคงเคยนำเงินไปซื้อขนมหรือซื้อสิ่งของกันเองบ้างแล้วใช่ไหมครับ ลองออกมาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับว่า น้องๆเคยนำเงินไปซื้ออะไรบ้าง พลอยไปตลาดสดกับพ่อและแม่ ทั้งสามคนเดินเลือกซื้อของอยู่ในตลาด พ่อแนะนำสิ่งของต่างๆกับพลอย ทั้งผัก ผลไม้ รวมทั้งของใช้ต่างๆ ที่พบอยู่ในตลาด พ่อแนะนำกับพลอยว่า พลอย ดูสินค้าที่พ่อค้าแม่ค้าวางขายสิลูก มีตั้งหลายอย่าง ทั้งผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ และอาหารทะเลนานาชนิดเลยนะ
คุณพ่อคะ คำว่าสินค้า คืออะไรเหรอคะ
สินค้าก็คือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ผลิตหรือไว้เพื่อขาย ของเหล่านี้ก็คือของกินของใช้นั่นแหละ ที่เราเห็นได้ทั่วไปอย่างเช่น อาหาร กระเป๋า เสื้อผ้ายังไงล่ะ
เราไปที่ร้านขายปลาสดๆกันค่ะ จ้า แม่ค้าจ๊ะ ปลาวันนี้ขายเท่าไหร่จ๊ะ ปลาวันนี้ขายกิโลกรัมละ50 บาท งั้นเอา1 กิโลกรัมจ้า เดี๋ยวแม่จะทำปลาทอดให้พลอยกับพ่อกินกัน1 กิโลกรัมพอดีเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็50 บาทพอดีค่ะ คุณพ่อคะ ทำไมเวลาเราซื้อของ เราต้องให้เงินแม่ค้าด้วยล่ะคะ เราให้อย่างอื่นแทนไม่ได้หรอคะ
ได้สิจ๊ะ แต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนะ ในปัจจุบันคงไม่ค่อยมีแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้เราใช้เงินมาซื้อสินค้ามากกว่า นั่นก็เพราะว่าคนเราอาจมีความต้องการและความจำเป็นในสินค้าและบริการที่ต่างกันไป การใช้เงินในการซื้อสินค้าจึงสะดวกกว่าในสมัยโบราณที่ใช้การแลกข้าวแลกของกัน อย่างเช่น บ้านนี้มีข้าวก็นำข้าวไปแลกกะปิน้ำปลากับบ้านอื่น
คุณพ่อคุณแม่คะ เราไปซื้อขนมร้านนั้นไปฝากคุณตาคุณยายกันดีกว่าค่ะ
พลอย แม่จะให้พลอยลองฝึกซื้อขนมด้วยตนเองนะจ๊ะ
ค่ะคุณแม่ หนูจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
น้องๆครับ สินค้าที่เราพบเห็นกันอยู่ทั่วไปก็คือ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ที่มีไว้ผลิตหรือเพื่อขายนั่นเองนะครับ หรือที่เราเรียกง่ายๆว่าของกิน ของใช้ อย่างที่คุณพ่อคุณแม่ได้พาพลอยมาเดินที่ตลาด ที่ตลาดก็มีสินค้าอยู่เยอะแยะเลยครับ อย่างเช่น ผัก ผลไม้ รวมทั้งขนมก็เป็นสินค้าอย่างหนึ่งที่เป็นของกินที่ผลิตไว้เพื่อขายยังไงล่ะครับ นอกจากสินค้าที่เป็นของกินของใช้แล้ว ก็ยังมีการบริการด้วย ซึ่งการบริการก็คือการให้ความสะดวกต่างๆแก่เรา น้องๆจะเห็นได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันของเรานะครับ อย่างเช่น ร้านตัดผมที่บริการตัดผม ร้านตัดเสื้อผ้าบริการตัดชุดครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆ คะ ชุมชนของเรามีการให้บริการอะไรบ้าง
พลอย ผมเริ่มยาวแล้วนะ แม่ว่าเดี๋ยวพวกเราแวะร้านตัดผมกันก่อนดีกว่า เพราะถ้าผมของพลอยยาวเกินไป จะทำให้พลอยแต่งกายไม่ถูกระเบียบของโรงเรียนใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะคุณแม่ เอ คุณแม่คะ แล้วร้านตัดผมเรียกว่าเป็นสิ่งของเครื่องใช้หรือเปล่าคะ เพราะไม่เห็นมีของมาวางขายเลย
ร้านตัดผมเขาไม่ได้ขายสินค้านะ แต่เขาให้บริการจ้า ที่เป็นการให้ความสะดวกกับลูกค้าที่มาใช้บริการ เพราะพลอยตัดผมเองไม่ได้ ก็ต้องมาที่ร้านตัดผม เพื่อมาให้คุณป้าตัดผมให้ตามที่ต้องการไงจ๊ะ
แล้วร้านตัดเสื้อที่คุณแม่ไปใช้บริการบ่อยๆ ก็เป็นการบริการใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วจ้า
น้องๆครับ อย่างน้องพลอยเอง คุณพ่อคุณแม่ก็จะพาพลอยไปตัดผมอยู่บ่อยๆครับ แสดงว่าน้องพลอยได้ใช้บริการที่ร้านตัดผม เพื่อให้ช่างบริการตัดผมให้นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ ในครั้งนี้เราได้รู้จักสิ่งของเครื่องใช้และการบริการกันแล้ว หวังว่าน้องๆจะได้ใช้สิ่งของเครื่องใช้และการบริการกันอย่างคุ้มค่าเพื่อเป็นเด็กดีด้วยนะครับ ในครั้งหน้าเราจะได้มาทำความรู้จักสิ่งของเครื่องใช้และการบริการกันให้มากขึ้น วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
ค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้จากคลิปวิดีโอจบกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Kruae ก็มีงานให้เด็กๆได้ทำนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เด็กๆหยิบสมุดวิชาสังคมศึกษาขึ้นมานะคะแล้วเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดคัดให้สวยๆเลยนะคะ ขีดเส้นใต้แล้วเขียนด้วยชื่อวิชาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Kruae มีงานให้เด็กๆได้ทำเกี่ยวกับสินค้าและบริการที่เด็กๆได้เรียนไปนะคะ ให้เด็กๆแยกประเภทระหว่างสินค้าและก็บริการจาก ข้อความที่ Kruae ให้มานะคะ 1. มีผลไม้เป็นสินค้าหรือบริการ เนื้อสัตว์ มีร้านตัดผ้า ร้านตัดผม มีผงซักฟอกและ โรงพยาบาล มีให้เด็กๆเลือกใส่จำนวน2ช่องนะคะช่องที่1เป็นช่องของสินค้าและช่องที่2เป็น เรื่องของบริการนะคะ อย่างอันแรกนะคะเป็นผลไม้ ผลไม้เนี่ยเป็นสินค้าหรือบริการคะ ผลไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่ อยู่ในร้านใช่ไหมคะ เป็นร้านผลไม้ที่เราสามารถนำเงินไปซื้อเพื่อเรียกและแลกเปลี่ยนสินค้ามาเป็นของเราเองนั่นเองนะคะ นั่นก็คือเป็นสินค้านั่นเอง ผลไม้เป็นสินค้าเด็กๆก็เอาผลไม้มาใส่ตรงช่องสินค้านั่นเองนะคะ ผลไม้ ต่อไปนะคะ Kruaeยกตัวอย่างให้อันที่สองคือ ร้านตัดผม เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าร้านตัดผมเนี่ยมันมีของขายในร้านไหมคะ ไม่มีนั่นเองนะคะ ร้านตัดผมเนี่ยเขาจะให้ใน รูปแบบของบริการนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ร้านตัดผมเนี่ยจะอยู่ในส่วนของบริการนั่นเองอย่างที่เราได้ดูคลิปไปแล้วนะคะ เราก็เอาคำว่าร้านตัดผมไปใส่ในช่องบริการช่องนี้นะคะ ส่วนที่เหลือ อีก4ข้อให้เด็กๆทำเองนะคะ ให้ผู้ปกครองสอนได้นะคะ พอเด็กๆทำงานเสร็จแล้วปุ๊บ เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ และอย่าลืมนะคะให้ผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปแล้วส่งมาในอัลบั้มในกลุ่ม ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องสิ่งของเครื่องใช้และบริการจบกันไปแล้วนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของสินค้าและบริการในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Kruaeก็มีสอนเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ